สวัสดีครับ วันนี้ก็มาว่าผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็ ครับได้ออกวิ่งออกกำลังกายครับท่านผู้ชมครับ อาทิตย์หนึ่งครับวิ่งออกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้เราก็จะ วิ่งชมบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมครับ วันนี้เรา ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ผมก็ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามครับ ครับวันนี้ก็เวลา5 โมงกว่าครับผมก็ วันนี้ก็วิ่งออกกำลังกายครับ เหมือนเดิม ครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ ไม่ได้วิ่งครับ ว่าไปทำธุระด้วยครับ ไปเดี๋ยวเราก็วิ่งครับชมบรรยากาศเนาะตอนเย็นเนาะ ไป วันนี้ครับ นี่ครับผมที่ผมยืนอยู่ครับ ผมก็เป็นแต่ก่อนเป็นภูเขาครับ ครับเขาลาดชันครับทำเส้นทาง ทางนี้ก็ไปออกปากช่องครับ ฝั่งนี้ก็ไปออก กรุงเทพครับท่านผู้ชม ไป ไป เดี๋ยวเราก็รับชมบรรยากาศเนาะ ครับวันนี้ก็อากาศดีมากเลยครับ ไม่มีแดดช่วงเย็น วันนี้ก็ไปถือ โอกาสก็วิ่งออกกำลังกายจักหน่อยครับ เพื่อดูแลสุขภาพ ต้นเฟื่องฝา ครับดูยอดมะม่วงครับ โอ้ดกมากเลย ไป เดี๋ยวเราก็วอร์มร่างกายก่อนก่อนที่เราจะวิ่งครับ โอ้ยอากาศดีมากครับท่านผู้ชม เห็นระยะทางที่ผมจะวิ่งครับประมาณ เต็มที่ก็2 โลครับ2 โล ไปกลับ2 โล ฝั่งนี้ก็ปลูกเขาปลูก ต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย เขาไว้ขายหรือเปล่าครับ นี่ก็เป็นวัดซับน้ำเย็นครับท่านผู้ชม ฝั่งนั้นเขาก็ปลูกผักปลูกอะไรครับขายครับ ดูครับ ดูต้นสะเดาที่ผมมาทำคอนเทนต์ครับ ดูครับดิ โห ไม่เหลือเลยครับ จนเขาฟันเหลือแต่ตอครับ ปีหน้าก็คงจะไม่ได้กินง่ายแล้วครับ โอ้ คนเอาก็เอาชิบหายหมด เกิดอะไรขึ้นครับ ดู ต้นสะเดาที่ผมทำคอนเทนต์ครับ ไม่เหลือแล้วผม ดู เขาฟันกิ่งออกหมดแล้ว ดูครับ ครับ ผมจะวิ่งออกกำลังกายครับผม อาจจะภาพอาจจะสั่นหน่อยครับ เสียงกระรอกกระแต ไป เราจะวิ่ง เกิดอะไรนะครับ นกสารกอกครับ หางลายๆครับ นี่ ไป วิ่งดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันมืดครับ ไป มืดมืด อ่ะ โอเคครับ ก่อนนานๆครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม วันนี้ก็ผมขออนุญาตวิ่งก่อนนะ ว่าค่อนข้างอาจจะมืดไว้หน่อยครับผม ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย